หนุ่มโพสต์เคลียร์กรณีถ้าทำแกงส้มไม่ได้ก็ไม่ควรได้สินสอดเป็นแสน จากกรณีดราม่าที่มีผู้ใช้ Facebook รายหนึ่งออกมาโพสต์ข้อความระบุว่าไม่เห็นแปลกเลย ถ้าอุตส่าห์เสียสินสอดเป็นแสน แล้วคาดหวัง skill เล็กๆน้อยๆ เช่น การทำแกงส้มได้ ถ้าไม่มี skill อะไรที่จะมาเป็นประโยชน์ในชีวิตครอบครัวหลังแต่งงานเลย แล้วคาดหวังให้ผู้ชายต้องจ่ายเป็นแสนนี่สิแปลก ไม่มี skill เท่ากับฟรี ก็ควรจะถูกแล้วป่ะ ฟรีก็แต่งได้นี่ ไม่เห็นแปลก ซึ่งต่อมาก็ถูกวิพากษ์วิจารณ์เป็นอย่างมากในโลกออนไลน์ จนล่าสุดเจ้าของโพสต์ดังกล่าวได้ออกมาโพสต์ชี้แจงว่าสรุปทัศนะของผมเรื่องสินสอดนะ 1. สินสอดควรเป็นเรื่องของความพึงพอใจของเจ้าบ่าวเจ้าสาว ไม่ควรเป็นเงื่อนไข 2. แต่เนื่องจากค่านิยมสังคมในทั่วๆไป มีการตีค่าผู้หญิงกับจำนวนเงิน 3. ในสังคมชนบทบางที่ที่การทำอาหารในครัวเรือน เป็น skill ที่สำคัญสำหรับการอยู่รอดของครอบครัว เป็นการประเมินว่าที่ทางเจ้าบ่าวเสียสินสอดไป มันเหมาะสมหรือไม่ ลูกสะใภ้เข้ามางอมืองอเท้าหรือไม่ 4. เราสามารถมองการทำอาหารเป็น skill ที่สำคัญมากๆ ในมุมมองของเขาได้ ไม่ต่างกับ skill อื่นๆ ของผู้หญิงในยุคใหม่ 5. ถ้าคิดตามสมการเส้นตรงแบบถดถอย ไม่มี skill ก็คือสินสอดเท่ากับ0หรือฟรีนั่นเอง ถึงไม่ฟรีก็จะเป็นค่าฐาน c จากสมการเส้นตรง b เท่ากับ ax บวก c โดยที่ c เป็นค่าคงที่ ซึ่งถ้า c อยู่ที่จุดกำเนิดในระนาบ 2 มิติ c ก็จะมีค่าเท่ากับ0 6. ในความเป็นจริง ผมถือทัศนะตามศาสนาของผม คือสินสอดในความหมายของศาสนาอิสลาม คือของขวัญที่สามีให้ภรรยาในวันแต่งงานเท่านั้น ทั้งหมดคือสิ่งที่ผมคิด ผมต้องขอโทษในการเขียนที่อาจจะสื่อความหมายได้ไม่ดี แต่ผมขอปฏิเสธทุกข้อกล่าวหา ที่บอกว่าตัวตนของผมมีแนวคิดเหยียดเพศ